ไปกันต่อครับพี่น้องครับกับหวยตัดดับข้างขึ้นข้างแรมงวดนี้หวยสัญจรตรงกับแรมสิบเอ็ดค่ำเดือนหนึ่งไอพี่น้องเข้าไปพิจารณาสิบเอ็ดชุดหวยย่องเจ้าของ สวัสดีครับ เอฟ ซี ทั้งช่องครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเงินเทวดาพารวยช่องน้อยๆแต่ร้อยเปอร์เซ็นต์ตามสโลแกนครับมื้อนี้แอดมินคิดสูตรคำนวณออกมาแล้วเรียบร้อยหวยข้างขึ้นข้างแรมหวยงวดนี้สัญจรตรงกับขึ้นสิบเอ็ดค่ำเดือนหนึ่ง งวดประจำวันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดให้พี่น้องเข้าไปพิจารณาครับ นี่ครับพี่น้องครับงวดที่ผ่านมาแอดก็ยังเอาอยู่เหมือนเดิมงวดที่สามตั้งนับหนึ่งใหม่เดินทางมาถึงสามงวดครับพี่น้องครับงวดนี้เป็นงวดที่สี่ให้พี่น้องเข้าไปพิจารณาเอาเด้อครับเด้อให้เดินสายกลางครับเดินสายกลางงวดนี้เป็นหวยสัญจรอะไรก็เกิดขึ้นได้ยังก็เกิดขึ้นได้เบิดครับพี่น้องครับเพราะว่าไม่มีใครรู้จริงบ่มีใครรู้จริงหรอกครับแอดก็ไม่รู้ แอดมินคิดว่า เอฟ ซี ทั้งช่องกับบ่มีไผฮู้คือกันครับแต่แอดมินมีสูตรคำนวณของแอดเอง พี่น้องเชื่อแอดก็ตามกันไปครับถ้าไม่เชื่อก็ให้หลีกเลี่ยงด้วยครับเด้อ บางท่านถามมาว่าแอดเจ้า คิดสูตรคำนวณออกมาถ้าเจ้าคิดออกมาเจ้าซื้อบ่แอดไม่ซื้อครับแอดบ่ซื้อเป็นเด็ดขาดครับแอดยังเชื่อมั่น ในสูตรคำนวณของแอดเหมือนเดิมถ้าออกมาก็กินแอดมินล่ะครับแต่ถ้าพี่น้องบางท่านจะชื่นชอบก็ตามกันไปครับพี่น้องครับแต่ถ้าไม่ชื่นชอบเบิ่งผ่านให้หลีกเลี่ยงนะครับเด้อ เพราะว่าไม่มีใครรู้จริงแอดกับบ่รู้ครับแอดบอกไปตามสูตรคำนวณที่ แอดมินคิดค้นขึ้นมามีหลุดบ้างมีผ่านบ้างมีเข้าบ้างเป็นเรื่องธรรมดา บางท่านจะจริงจังกับตัวเลขตัวหวยบางท่านก็ดูเพื่อเป็นวิทยาทานเป็นวิทยาทานครับพี่น้องครับแอดถึงบอกเสมอๆให้เดินสายกลางเดินสายกลางดีที่สุดครับเพราะว่า ไม่มีใครรู้จริงกองฉลากไม่มีหวยดับและกองฉลากไม่ได้ตักลูกบอลออกสักลูก บริตักลูกบอลบอกพ่อลูกขับหกหลักหกสิบลูกหกชุดยังอยู่ครบเหมือนเดิม วันนี้เป็นหวยสัญจรจังหวัดกำแพงเพชรครับ บุคคล ประชาชนที่เข้าไปรับชมมากมายเหลือเกินครับไม่มีอะไรตุกติกแน่นอน พอแต่ละคนเอาโทรศัพท์มือถือเข้าไปไปถ่ายทำไม่มีการตุกติกแน่นอนครับและก็โปร่งใสแน่นอน ตัดข้างขึ้นข้างแรมแล้วเรียบร้อยครับพี่น้องครับตัดออกมาแล้วตัดดับข้างขึ้นข้างแรมออกมาแล้วได้สิบเอ็ดชุดเท่านั้น ถ้าพี่น้องคิดว่าเชื่อแอดมินก็ตามกันไปถ้าไม่เชื่อก็ให้หลีกเลี่ยงครับเพราะว่าหลายอย่างครับพี่น้องครับเรามาเบิ่งกันว่าสิบเอ็ดชุดของแอดมินงวดนี้จะดับผ่านหรือไม่เอามาเบิ่ง มาวิเคราะห์ไปพร้อมๆกันครับ นี่ครับพี่น้องครับก่อนอื่นแอดมินสิพาพี่น้องเข้าไปย้อนขบวนความกันเหมือนเดิมกับพี่น้องครับช่องของเราต้องย้อนขบวนความถูกผิดไม่ว่ากันครับพี่น้องครับเพราะว่ามันเป็นแค่สูตรคำนวณเท่านั้นเป็นแค่แนวทางเท่านั้น เอฟ ซี ใหม่เข้ามา จะไม่รู้ที่มาที่ไปของหวยถ้าฟังการอธิบายของแอดมินจะจบครบขบวนความจะรู้ทันทีครับว่า ให้ซื้อหรือไม่ให้ซื้อ วันที่ผ่านมาครับพี่น้องครับหวยดับสนิทดับไม่มาแอดมินงวดประจำวันที่สิบหกพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดล่างอย่างเดียวสิบเอ็ดชุดงวดที่สามตั้งแต่ปรับสูตรใหม่ผลหวยออกล่าง สามเจ็ดไม่มีจริงๆครับพี่น้องครับไม่มีจริงๆงวดนี้แอดภาคภูมิใจมากๆเพราะว่าแอดลดต้นทุน ถ้า เอฟ ซี ทั้งช่องเสือแอดมิน ก็ลดต้นทุนไปด้วยกัน วันนี้ แอดมินคิดออกมาแล้วเรียบร้อยตรงกับหวยสัญจรงวดประจำวันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดหวยงวดนี้ออกจังหวัดกำแพงเพชรตัดดับข้างขึ้นขึ้นสิบเอ็ดค่ำ เดือนหนึ่งครับพี่น้องครับให้พี่น้องเฮาพิจารณาเฮามาเบิ่งกันเลยครับ นี่ครับพี่น้องครับหวยดับสนิทล่างไม่มาไม่มีคือไม่มาหวยดับแอดมินหรือหวยย่องเจ้าของภาคภูมิใจสิบเอ็ดชุดครับสิบเอ็ดชุดงวดที่สี่งวดที่สี่เริ่มต้นกันเลยครับพี่น้องครับเริ่มต้นกันด้วยเจ็ด สอง สอง เจ็ด สอง แปด แปด สาม สาม แปด เก้า สี่ สี่ เก้า ศูนย์ ห้า ห้า ศูนย์ หนึ่ง หก หก หนึ่งคิดสูตรคำนวณออกมาแล้วเรียบร้อยจะตรงกับ สิบเอ็ดชุดนี่ครับพี่น้องครับเลขงวดนี้สวยมากๆแอดมินจะเอาอยู่หรือไม่มีแต่หวยดังๆเท่านั้นครับพี่น้องครับ แต่สูตรแอดมินบอกว่าดับครับพี่น้องครับสูตรแอดมินบอกว่าดับตัวนี้ก็ดังครับพี่น้องครับตัวนี้ก็ดัง ตัวนี้ตัวนี้ลอตเตอรี่ขายดีมากๆครับพี่น้องครับสี่เก้าเก้าสี่ก็ขายดีแต่ สูตรแอดมินบอกว่าดับครับพี่น้องครับสูตรแอดมินบอกว่าดับถามว่าแอดมินซื้อบนได้บ่ซื้อบนได้ครับพี่น้องครับซื้อบนได้แม้แต่ข้างล่างยังซื้อได้เลยครับพี่น้องครับซื้อได้ครับพี่น้องครับแอดกบรูแอดเบาไปตามสูตรของแอดแอดเบาไปตาม กำลังวันของแอดแอดเบ้าไปตามข้างขึ้นข้างแรมที่สูตรคิดคำนวณออกมาได้สิบเอ็ดชุดพยายามคิดให้มากที่สุดไม่ลงตัวครับพี่น้องครับคิดออกมาได้แค่สิบเอ็ดชุดเท่านั้นสิบเอ็ดชุดเท่านั้นครับพี่น้องครับตัดข้างขึ้นข้างแรมแล้วเรียบร้อยงวดนี้ตรงกับขึ้นสิบเอ็ดค่ำเดือนหนึ่งเดือนหนึ่งตามปฏิทินแต่เป็นเดือนสิบสอง ของ ปัจจุบันครับพี่น้องครับพี่น้องเฮาพิจารณาเอาเด้อครับเด้อวิเคราะห์ไตร่ตรองให้เดินสายกลางดีที่สุดเดินสายกลางเด้อครับเด้ออย่าเสือแอดมินหลายแอดมินก็บ่รู้ครับพี่น้องครับบอกกันตรงๆว่าแอปก็ไม่รู้ว่ามันจะออกหรือไม่ออกว่ามันจะดับผ่านหรือมันจะไม่ดับผ่านหรือสิเหตุให้เฮาลดต้นทุนหรือสิเหตุให้เฮาเสียสิทธิ์ ถ้าพี่น้องคิดว่าโอ้เอมินงวดนี้ข่อยคือมักแห้งแท้ห้าศูนย์ศูนย์ห้าข่อยคือมักแห้งแท้จากพี่น้องจะลงทุนลอตเตอรี่ห้าใบไก่พี่น้องลดต้นทุนลงมา ย้ำลดต้นทุนลงมาเหลือแค่ใบหนึ่งสองใบก็พอเด้อครับเด้อเหลือแค่สองใบเหลือแค่ใบหนึ่งก็พอเพราะว่าสามงวดที่ผ่านมาแอดก็ยังเอาอยู่เหมือนเดิมก่อนหน้านั้นผ่านมาไม่รู้ต่อกี่งวดต่อกี่งวด ก็ยังเอาอยู่มาหลุดแอดนับหนึ่งใหม่ปรับสูตรใหม่นิดหน่อย ก็เดินมาสามงวดแล้วครับงวดนี้เป็นงวดที่สี่ครับพี่น้องครับงวดนี้เป็นงวดที่สี่ดับสนิทดับไม่มาล่างล่างอย่างเดียวบนไม่เกี่ยวเด้อครับเด้อบนไม่เกี่ยวสิบเอ็ดชุดงวดที่สี่ เจ็ดสอง สองเจ็ด สองแปด แปดสาม สามแปด เก้าสี่ สี่เก้า ศูนย์ห้า ห้าศูนย์และหนึ่งหก หกหนึ่งพิจารณาเอาเด้อครับเด้อพิจารณาเอาเยอะๆ ไม่มีใครรู้จริงครับกองฉลากไม่มีหวยดับและกองฉลากไม่ได้ตักลูกบอลออกสักลูกกองฉลากจะมีหวยหลุดหรือไม่หวยหลุดคำว่าหลุดออกมาจากกองฉลากเห็นหลายต่อหลายคลิปเห็นหลายต่อหลายหม่องเพิ่นบอกว่าหวยหลุดหวยหลุด แอดมินก็ไม่ก้าวล่วงครับพี่น้องครับอาจจะหลุดจริงหรือไม่แต่งวดนี้ แอดมินคิดว่าประชาชนที่เข้าไปรับชม มีโทรศัพท์มือถือกันทุกคนครับถ่ายทำ ไลฟ์สด แอดคิดว่า แอดคิดว่ากองฉลากบอตุกติกแน่นอนครับพี่น้องครับเพราะฉะนั้นแล้วให้เดินสายกลางด้วยครับเด้อเดินสายกลางครับแอดมินย้ำแล้วย้ำอีกว่าใช้สติเป็นที่ตั้งเงินทองหายากครับพี่น้องครับก่อนพี่น้องจะลงทุนก่อนพี่น้องจะตัดสินใจซื้อเงินอยู่ในกระเป๋าของท่านแล้วแต่ท่านจะซื้อหรือไม่ซื้อถ้างวดไหนสับสนให้หยุดทันที แต่ดีกว่าพี่น้องเฮาจะไปซื้อหวยแบบบ่มีที่มาที่ไปของหวยดีกว่าพี่น้องเฮาจะไปซื้อหวยแบบตำน้ำพริกละลายแม่น้ำดีกว่าพี่น้องเฮาจะไปซื้อหวยแบบสเปซสปะบ่เป็นผลดีเด็ดขาดกับพี่น้องครับไม่เป็นผลดีแอดมินเว้าทุกคลิปย้ำทุกคลิปเพื่อเตือนสติ เอฟ ซี ทั้งช่อง ตะบีตะบันสื่อหลายบ่เป็นผลดีครับเขาบอกว่าดับเด้อกับบ่เสือเขาแต่ถ้าดับไม่ผ่านมันก็จะเสียสิทธิ์เพราะฉะนั้นแล้วให้เดินสายกลางดีที่สุดครับพี่น้องครับเดินสายกลางดีที่สุดบ่แม่นว่าแอดมินให้หวยไป บอกแอดมินบอกตัวเลขไปจะเสือแอดมินตะบีตะบันเสืออย่างเดียวอย่าไปเหตุจังสันเลยครับเด้อแอดมินไม่สนับสนุนทำแบบนั้นให้พี่น้องเฮาวิเคราะห์ไตร่ตรองเอาเยอะๆ กับสวัสดี เอ ซี เก่า เอ ซี ใหม่ที่เข้ามารับชมกับขอบคุณขอบคุณพี่น้องเฮาที่ช่วยกันกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดมินแก่แอดมินน้อยและคณาจารย์ต่างๆได้ดีเสมอมาฝากในเด้อครับเด้อช่องน้อยๆแต่ร้อยเปอร์เซ็นต์ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามฝากกดกระดิ่งเพื่อการแจ้งเตือนสิบ่พลาดคลิปต่อไปที่แอดมินลงหวังว่าสิมีประโยชน์บ่หลายกันหน่อยครับสุดท้ายนี้ขอให้พี่น้องเฮามีแต่ความสุขความเจริญเดินทางปลอดภัยครอบครัวอบอุ่นนึกสิ่งใดสมดังปรารถนานึกปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้พี่น้องเฮาสมมุ่งมั่นดังปรารถนาลำลำรวยๆให้เงินไหลกองให้ทองไหลมาคุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง สวัสดีครับ